กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง DiBim CH อีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมมาเล่นกับ Bullet Angel อีกเช่นเคยครับ ก็คือเล่นเกมยิงปืนนั่นเอง และตรงนี้ก็มีคนคอมเมนต์บอกว่าอยากเล่นโหมดมัมมี่ใช่ไหมครับ ก็ผมจะจัดไปเลย แต่ก่อนที่จะมาดูนะครับ ก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วย ก็ไปรับชมกันเลย วันนี้ผมจะมาเข้าเล่นโหมดมัมมี่กันครับ ก็ไปรับชมกันเลยนะครับ เอาละเริ่มจับคู่เลย มาได้เวลาเข้าโหมดมัมมี่นะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างครับ ว่าใครจะเป็นมัมมี่ว่าใครจะเป็นคนกันแน่นะคือผมไม่เคยเล่นมาก่อนนะโหมดมัมมี่เป็นครั้งแรกที่ผมเคยเล่นนะ คลิปนี้ก็น่าจะถ่ายวันอาทิตย์นะครับ ก็จะลงน่าจะลงวัน จันทร์ไม่ก็วันอังคารนะคือผมอัดคลิปเป็นเกมคือเกม Mobile Legends นะ เดี๋ยวผมก็จะ อัพลงคลิปน่าจะลงคลิปวันพรุ่งนี้ วันจันทร์ไม่ก็วันอังคารนะครับพอไปรับชมกันเลย เฮ้ยเราเป็นอะไรอ่ะ เฮ้ย ใครจะเป็น มัมมี่อ่ะเฮ้ยมีคน ไอชิบหายแล้ว โอ้โห พูดไม่ทันขาดคำกูเป็นมัมมี่เฉย เฮ้ย เราเป็นมัมมี่เฉยไอ้เหี้ยมันถูจากข้างหลังมีคนกลายเป็นร่างเป็นมัมมี่อีกแล้วนะครับ เหอ เป็นมัมมี่ไกลเกิน อ้าว เหลือผู้รอดชีวิต4คนแล้วครับ ผมไม่รู้ว่ามัมมี่มันเล่นยังไงนะคุยอยู่ๆผมก็เป็นมัมมี่เฉยเลยครับ เฮ้ย มัมมี่ชนะเลยสิโอ้โหสังหารไปฝั่งมนุษย์แล้ว มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคือหมดมัมมี่ก็เล่นอะไรงงๆเหมือนกันนะ เฮ้ยเจอฮีโร่ โอ้ย โอ้ยอีเหี้ย โอ้โห ผมโดนฆ่า คนเดียวน่าจะสู้ได้อยู่มั้ง เรามีตั้งซอมบี้ทั้ง5คนแล้วผมก็แตกไป1ครั้งแล้ว ผมก็งงเหมือนกันว่ามันเล่นยังไงนะครับ ก็ คำชมอย่าด่าผมนะว่าผมเล่นกากนะคือผมไม่เคยเล่นมาก่อนไงโอ้โหมัมมี่เป็นฝ่ายชนะนะครับ โอเคมา ใครจะเป็นมัมมี่ต่อกูอยู่ไหนก็ไม่รู้อะ ขออยู่ข้างบนแล้วกันนะ มึงอย่ามาใกล้กูกูกลัวมึงอะไอ้หน้าหีเฮ้ยเราต้องถือมีดไปด้วยว่ะเพื่อความเร็วในการวิ่งหนี ใครจะเป็นมัมมี่ต่อวะถ้ากูเป็นมัมมี่ก็ชิบหายนะ เตรียมตัวละกูเตรียมตัวละเฮ้ยนี่มันเป็นมัมมี่เฉยไอ้หน้าหีวิ่งหนีแล้ววิ่งหนีแล้วไม่อยู่แล้วครับผมไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วโอ้โหมัมมี่ตั้ง เฮ้ย ช่วยกูด้วย เฮ้ยกูต้องย่อกูต้องย่อ เฮ้ยเฮ้ย ผมว่าต้องหมดออฟต้องหมดยิงปืนแล้วล่ะ ไอ้ซอมบี้ไอ้มัมมี่มาเราอยู่ในนี่ดีที่สุดแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ย มาดี มาดี ไอ้เราอยู่ฝั่งนี้ เรารอดที่สุดละ เฮ้ยอย่ายิงไอ้ซอมบี้รอมันย่อก่อนนะ เฮ้ยหรือว่ามันจะอยู่มันจะไปทางไหนนะ เราอยู่นี่รอดนะครับ โอ้โห มาดิย่อมาดิ ย่อมาดิย่อมาดิมึงแตกนะ มึงแตกนะ มาดิเราอยู่ในกรงอ่ะเออเรารอดเฉยอ่ะมาดิ มาดิซอมบี้คงไม่กล้า <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหเดี๋ยวขอย่อหน่อย นี่เข้ามาดิเข้ามาดิ เข้ามาดิเข้ามาดิ เข้ามาดิ เราไม่อยากจะเล่นหมอโต้แล้วเพราะว่ามันยิงยากค่อนข้างยากเฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยซอมบี้มาเอ้ยมัมมี่มามัมมี่โอ้โหกูเป็นมัมมี่เฉยละ มา มึงไม่รอดแน่กูเป็นมัมมี่ละ มึงตายโอ้ย โอ้โห พระเจ้าจอร์จมันยิงกูตายแล้ว ปะโถเอ้ย ไอ้มนุษย์ งี่เง่าบังอาจมาฆ่ากูได้ โอ้ยใครยิงกูใครยิงกู เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย โอ้ย เจ็บจังเลย มาเองแข็งหน่อยแข็งหน่อย โอ้ย เฮ้อโอ้โหกูเข้าไม่ได้เลยเองเฮ้ยมนุษย์จะชนะหรือเปล่าเนี่ยไอชิบหายละ เป็นมัมมี่แล้วกูเป็นมัมมี่กูไม่ได้เป็นคนเลย ผู้คนมันขี้โกงเกินไปแล้วอะ โอ้โห กูฆ่าแม่ง โอ้โหเอ้ยเฮีย มา กูคนแรกที่จะต้อง หนีด้วยการใช้มีดแล้วกันนะ แล้วผมเป็นมัมมี่ก็ชิบหายเลยนะครับ ผมก็เตรียมตัวอยู่นะครับว่าเราต้องสู้ยังไงครับแต่ผมไม่เคยเล่นมาก่อนนะ มัมมี่ก็ค่อนข้างสนุกใช้ได้เหมือนกันนะครับเกมนี้ เราต้องชนะให้ได้นะ เราจะเป็นมนุษย์ที่ชนะได้ หรือไม่ก็เป็นมัมมี่นะเอ้ากูเป็นมัมมี่เฉย <laughs> โอ้ย ปัดโธ่เอ้ย มาแล้วจ้า คนอยู่ไหนจ้า กูเป็นมัมมี่เฉยเลย มาไหน มันอยู่ไหนวะ ไอ้พวกมนุษย์ดื้อด้านเนี่ยโอ้ย ใครยิงกู เฮ้ย มันอยู่ไหนวะ เฮ้ย มันอยู่ข้างบน ไอ้เหี้ย เดี๋ยวคือไอ้มนุษย์งี่เง่า ฉันจะฆ่าแกให้ตายเลยปะคำน้อย ตอนนี้ฉันเป็นมัมมี่ที่เหี้ยมากเลย คือเล่นค่อนข้างไม่เป็น เฮ้ย กูกระโดดยังไงวะ กระโดดไม่ถึง เฮ้ย โอ้ย พวกคนมันอยู่ในนี้มันรอดนะครับ ไอ้พวกนี้มัน เราจะแพ้ไม่ได้นะ เราเป็นมัมมี่นะ มึงแทงให้หน่อยนะ มึงแทงเลยนะ เออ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 เป็นมัมมี่เลย เป็นมัมมี่เลย โอเป็นฮีโร่ฆ่ามนุษย์เอาละครับ มัมมี่จะชนะได้ไหม มีทั้ง3-4คนนะครับ โอเคครับกำลังฆ่ากันอยู่ครับ อย่าบอกว่าเป็นมัมมี่ชนะนะ เฮ้ยมึงแพ้คนละมนุษย์ชนะเฉย โอ้โห เกิน โอ้มัมมี่ชนะวะ โอ้ยยังตัดสีไม่ได้ครับ โอ้โห3-5แล้วนะ โอ้โหหนึ่งคนจะสามารถที่จะสู้กับมันได้หรือไม่นะ โอ้โห มัมมี่สู้ๆนะ ผมไม่รู้จะเชียร์ใครระหว่างคนกับมนุษย์นะ ถ้าเราเป็นมัมมี่เราก็เชียร์มัมมี่นะ โอ้โห โอ้โห ยังสู้เดือดจังหวะนี้ เอายังไงครับเอายังไง อ้าว มนุษย์ชนะ เอาโห โอ้โห เอาแล้ว กูต้องหนีแล้ว ผมไม่อยู่แล้ว ผมต้องวิ่งหนีตลอดเลย กระโดดจุกด้วย โชคดีนะที่ผมแบบว่า เฮ้ย ใครจะเป็น มัมมี่นะ ไวเมตาฮอก็มาวะเฮ้ย ผมเต็มตัวอยู่นะครับ เตรียมตัวอยู่ เฮ้ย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  ต้องจุกนะ มันไม่เห็นกูอ่ะ <laughs> เฮ้ย เราเป็นฝั่งผู้รอดชีวิตนะครับ เราจะอยู่ข้างบนนี่แหละ ถ้ามันมาเราก็จุกคิงเดอะเวิร์นะ อันนี้คือพูดง่ายๆเลย มาดิ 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 เอ้มาดิ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไม่ โอ้โห โอ้ my god พระเจ้าจอร์จเอ้ย กูติด กูเป็นมัมมี่นี่อีกแล้วเลย เป็นมัมมี่อีกแล้วเหรอ เหลือผู้รอดชีวิต2คนแล้วถ้าเราชนะเราต้องสังหารมนุษย์นะ นี่ ยากจังเลย คือเป็นคนมันก็ค่อนข้างยากอยู่นะครับเพราะผมโจ๊กก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะเพราะผมไม่เคยเล่นมาก่อนคือเป็นไม่โอ้โหใครยิงกู ฮิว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 เพิ่มความเร็วนะครับ โอ้โห มัมมี่เป็นผู้ชนะครับได้2เท่าแล้วครับผมไม่รู้ว่าใครจะเป็นผีว่ามนุษย์นี่เรายังตัดสินใจไม่ได้ว่าใครจะชนะว่าใครแพ้นะ แต่ที่รู้ๆก็คืออยากให้ผมเล่นโหมดมัมมี่ก็สนุกอยู่นะครับแต่ ผมอยากเป็นคนมากกว่านะคือมัมมี่มันก็อยากเป็นได้อยู่ แต่ผมเสียไอ้คนเสื้อเหลืองมากเลยรู้ไหมก็เป็นผมอะ 2 1
Hero detected.
ใช้ปืนกากๆเลย มาดิ มาดิ โอ้ย เอ้า ไอ้เหี้ย โอ้โห มันหล่อนหลังผมอะ กูเป็นมัมมี่เฉยแล้วไอ้เหี้ย คือผมเป็นคนก็ไม่รอดจะเป็นมัมมี่ก็จะชนะมาเป็นมัมมี่ก็ไม่รอดเพราะว่าโดนคนค่อนข้างเยอะเลย เราต้องมีใครคนหนึ่งมาแทงนะ โอเคเราจะย่อใช้ความเร็ว ใช้ความเร็วเป็นปีศาจ โอ้โห แพ้ ยาก ยากอยู่เหมือนกันนะ เพื่อความแข็งแกร่ง จะเป็นที่หนึ่งที่ได้เลย เจอคนก็ข้างยากอยู่แล้ว โอ้โหมันเป็นฮีโร่แล้ว ไปเจอ โอ้ ไอ้เหี้ยเจ็บมากหิวก่อนแล้วหิวดิ ไอ้เหี้ยสมิธ ไอ้เหี้ยเต้นเหมือนกับอียิปต์เลยไอ้เหี้ย โอ้โห มา ดิ โอ้ย เฮ้ยมันทะลุได้เหรอโปรโมชั่นเหมหนึ่งไอ้เหี้ยฆ่าคนยากชิบหายเลย ไอ้ชิบหายละ โอ้ย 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 โอ้ยโอ้ย โอ้ยกูเต้นละกูเต้นโชว์ละ ซอมบี้โอ้โหอียิปต์เป็นฝั่งชนะครับอียิปต์ชนะค่อนข้างง่ายเกินไปละ มีอมตะด้วยโอเคจบแค่นี้แหละโอ้โห คือแมปนี้มันก็ค้างๆสนุกอยู่นะครับแต่ผมไม่ได้เป็นคนที่แบบว่ายิงฆ่ามัมมี่ตายสักทีเดียวเลยคือฆ่าไม่ได้สักตัวคือเป็นมัมมี่ตลอดเลยนะครับ โอเคนะครับก็จบเกมไปที่เรียบร้อยครับก็อันดับผมก็ไม่ได้เป็นเท่าไหร่นะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เกมนี้ก็ข้างสนุกใช้ได้เหมือนกันนะ สนุกเหมือนกัน โอเค ก็สนุกใช้ได้นะ คือเกมนี้มันก็สนุกอยู่นะครับโหมดมัมมี่มันก็สนุกไหมมันก็สนุกอยู่ แต่ที่ไม่สนุกก็คือผมไม่ได้เป็นคนเลย คือโดนมัมมี่ฆ่าก็กลายเป็นมัมมี่ฆ่า ก็ฆ่าคนไม่ได้สักคนเลย ก็ฆ่าคนแค่นิดเดียวเอง โอเคครับ เดี๋ยวปิดคลิปกันเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมออกจาก ห้องแป๊บนึงนะ โอเคนะครับ ก็มีอะไรกันบ้างคลิปนี้ก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยครับ ก็คลิปนี้อยากให้เล่นเกม Bullet Angel ต่อไปเนี่ยก็กดไลค์เยอะๆ กดติดตามเยอะๆเลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ